สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ในส่วนของโปรเจกต์นะครับในขั้นตอนที่ 8 ครับ เราก็จะทำการทำความเข้าใจนะครับ source code ในบรรทัดที่ 98 ถึง 104 นะครับ ก็คือเป็นการโหลดเอาไฟล์เสียงต่างๆ เข้ามาประกอบภายในตัวเกมนั่นเองนะครับ โดยที่การโหลดไฟล์เสียงเข้ามานะครับ Dark Basic ก็จะเตรียมคำสั่งไว้ให้เราใช้งานก็คือการใช้งานคำสั่งที่ชื่อว่า load sound นะครับ ในการที่เราจะโหลด sound เข้ามาสู่ตัวเกมได้นะครับ เราก็จะมีการสร้างโฟลเดอร์นะครับ เพื่อจะเก็บ sound ไว้โดยเฉพาะนะครับ ในที่นี้ผมตั้งชื่อว่าโฟลเดอร์ sound นะครับ เราสามารถที่จะตั้งชื่อโฟลเดอร์ได้ตามความต้องการของเรานะครับ ผมยกตัวอย่างตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า sound นะครับ แล้วก็ทำการเก็บไฟล์เสียงต่างๆนะครับ ไว้ในโฟลเดอร์ย่อยนะครับ หรือว่าจะเก็บไว้นอกโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ โดยที่เราจะต้องมีการจดจำชื่อของไฟล์เสียงต่างๆ ว่าไฟล์เสียงนั้นๆ ที่เราได้เตรียมมาเราจะเอามาใช้เป็นเสียงประกอบอย่างไรภายในเกมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเสียงประกอบของการยิงนะครับส่วนเสียงที่เป็นส่วนประกอบของการตี monster ต่างๆนะครับ เสียงแก้วแตกนะครับ เสียงกระป๋องตกนะครับ เสียงไม้หักนะครับ เป็นต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราว่าเราต้องการที่จะให้เล่นเสียงอะไรภายในตัวเกมนะครับ ตอนนั้นครับเราก็ใช้คำสั่ง load sound เข้ามาสู่ตัวเกมนะครับ โดยที่ก่อนที่เราจะเริ่มทำงานกับ sound ได้ด้วยการใช้ Dark Basic ในการพัฒนาเกมนะครับ เตรียมโฟลเดอร์ของ sound ไว้นะครับ ซึ่งไฟล์ของการโหลด sound ก็จะเป็นนามสกุล .wav นะครับ การโหลด sound นั้นก็จะคล้ายๆกับการโหลด image นะครับ หรือว่าการโหลดโมเดลเข้ามาก็คือจะต้องมี directory ที่ประกอบนะครับ แล้วก็กำหนดหมายเลขให้กับไฟล์เสียงนั่นเองนะครับ ในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นบรรทัดที่ 97 ครับ ไฟล์เสียงถูกเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ sound นะครับ ชื่อของไฟล์เสียงที่เราจะโหลดเข้ามาก็คือ hit.wave นะครับ เปรียบเสมือนกับเสียงของการเล่นการตี monster นะครับ โหลดเข้ามาแล้วกำหนดเป็นหมายเลข1นั่นเองนะครับ ใช้คำสั่ง load sound นะครับ ตามด้วย directory ที่เก็บ sound นะครับ แล้วก็ชื่อของไฟล์เสียงที่เราต้องการจะโหลดเข้ามา ไว้เป็นหมายเลขของ sound ก่อนนะครับจากนั้นเราก็จะทำงานกับ sound นะครับ ด้วยการใช้คำสั่ง play sound นะครับ เพื่อที่จะให้เล่น sound ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นภายในเกมของเรานะครับบรรทัดที่ 98 ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะทำการโหลด sound เข้ามานะครับ โดยการใช้คำสั่ง load sound ตามด้วย directory ที่เก็บ sound นะครับ ถ้ามีโฟลเดอร์ย่อยก็สามารถที่จะบอกโฟลเดอร์ย่อยนะครับ ว่าชื่ออะไรพร้อมทั้งไฟล์ที่เราต้องการจะโหลดเข้ามานามสกุล .wav นะครับกำหนดหมายเลขอย่าซ้ำกันนะครับ ไล่จาก 1 2 3 ไปจนกระทั่งถึงจำนวนไฟล์เสียงที่เรามีในโปรเจกต์เกมนะครับแล้วที่ 99 ก็เช่นเดียวกันครับ โหลด sound เข้ามานะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ที่เราต้องการจะโหลด sound เข้ามานะครับ ชื่อของไฟล์ที่เป็นนามสกุล .wav นะครับกำหนดหมายเลขเป็นหมายเลข 3 นั่นเองนะครับ เสียงตัวที่ 4 ครับ ในบรรทัดที่ 100 ก็โหลด sound เข้ามาครับ แล้วก็ตามด้วย directory นะครับ ชื่อไฟล์ ตัวเลขสีเขียวนี้ก็คือหมายเลขของ sound นั่นเอง เราอาจจะมีการเขียนคอมเมนต์นะครับว่าเป็นไฟล์เสียงที่ใช้ทำงานกับอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการตีกระป๋องนะครับ ตีแก้ว หรือว่าตีท่อต่างๆนะครับ หรือว่าการตีวัตถุที่เป็นขยะภายในตัวเกมนะครับ และใช้คำสั่งโหลดซาวเข้ามานั่นเอง นี่คือการทำงานกับการใช้คำสั่งโหลดซาวเพื่อที่จะโหลดเอาไฟล์เสียงเข้ามาเตรียมไว้นะครับ ก่อนที่จะเล่นไฟล์เสียงในตัวเกมครับขอบคุณ